สวัสดีครับ ผมเจอแค่เจอครับผม วิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำไอเทมชิ้นหนึ่งนะ มันเป็นไอเทมแบบ ที่มีเวลาจำกัดนะครับที่สามารถใช้ตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนหน้านั่นเองนะเป็นไอเทมในช่วงนี้นะครับที่ควรมีนั่นเองนะ นั่นก็คือไอหมี panda นะ costume baby panda เนี่ยคือคือ panda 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 เด็กเนี่ย panda เด็กนั่นเองนะไอ panda เด็กเนี่ยมันสามารถได้ใช้ เอฟเฟกของมันก็คือใช้ตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่เก้ามกราคมสอง สองห้าหกแปดเนี่ยถึงถึงวันที่สี่ธันวาสองห้าหกเจ็ดถึงเก้ามกราคมสองห้าหกแปดไม่ใช่ปีนึงนะ <laughs> มันแค่ข้ามปีเฉยนะมันแค่ประมาณเดือนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับและมันก็สามารถ option ได้ด้วยนี่นะผมก็ใส่ option def บวกยี่สิบนี่ครับเพื่อเพื่อเพื่อได้โดนตีมันเบาหน่อยเองก็คือมัน ASPD มันบวกสองนะครับแหม เอ พี มันเพิ่มร้อยเอ้ยเพิ่ม หนึ่งพันนะครับแหม เอ พี เพิ่มร้อยเองนะซึ่งมันดีมากเลยนะไอหมี panda นี้นะครับอย่างเช่นนะครับเดี๋ยวผมดูนะผมถอดหมี panda ออกนะครับ ปุ๊บ ASPD ผมเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดถูกไหมดูตรงนี้นะดูเมาส์ผมนะ ASPD หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดใส่หมี panda ปุ๊บ ASPD ผมไปหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเลยนะครับ ซึ่งมันเพิ่มเยอะมากอ่ะแล้วมันทำให้ปิดมอนได้เร็วมากขึ้นนะครับราคาของมันก็ถูกมากด้วยนั่นเองนะราคาของมันแค่ประมาณ เอ็ม สอง เอ็ม นั่นเองนะครับเออราคามันแค่ เอ็ม สอง เอ็ม นั่นเองนะก็คือตกแล้วมันก็ประมาณสิบห้าบาทสิบ สิบ สิบ บาทถึงยี่สิบบาทนะครับราคามันก็สิบบาทถึงยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะถูกมากเลยนะครับแต่คุณภาพมันสูงลิ่วเลยนั่นเองนะ <laughs> นั่นแหละนะครับก็เลยก็เลยแนะนำว่าควรมีหมี panda ติดตัวไว้นั่นเองนะและมันใส่กับส่วนไหนรู้ป่ะมันใส่กับส่วนตาด้วยนั่นเองนะ middle นะครับ มันใส่กับส่วนตาด้วยนั่นเองก็เลยไม่ทับกับอะไรเลยนะครับ เออแหลมเลยนั่นแหละนะครับ หมี panda เนี่ยมันน่ารักด้วยดิมีหมี panda มีหมี panda เดินตามนะครับ <laughs> เดินไปมันก็เดินตามนั่นเองนะอ่ะวิดีโอนี้ก็มาแนะนำอันนี้แค่นี้แหละนะครับแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวมีรายอัปเดตดีๆมาใหม่ผมก็จะมาบอกนั่นเองนะแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดวิดีโอหน้าใครติดตามใน Facebook ก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมกดติดตามกันด้วยก็ได้นะ อ่ะแล้วก็ส่วนของที่ ที่ที่จะมาสนับสนุน Cat and Cher นะครับก็มีเมาส์แล้วก็มีคีย์บอร์ดนะครับสามารถสั่งซื้อได้เองสั่งซื้อจาก Shopee โดยตรงเลยนะลิงก์อยู่ในรายละเอียดวิดีโอนะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยก็เป็นค่าคอมมิชชั่นให้กับ ให้กับ Cat and Cher ด้วยเนอะคุณได้ของนะครับผมได้ค่าขนมนั่นเองนะอ่ะแล้วก็เจอกันวิดีโอหน้าราคาถูกนะไม่ใช่ราคาแพง พอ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 เพราะว่ามันเป็นจากมาจาก Shopee เลยนั่นเองนะอ่าเป็นเมาส์ macro คีย์บอร์ด macro เองนะเจอกันวิดีโอหน้านะวิดีโอนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย